ลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่แหวนทับทิม ทรงมอญค่ะ สูงสูง เท่ๆเลย งานละเอียดนะคะ เป็นทรงมอญชูค่ะ สวยมากๆ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่จุดแปดสาม กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ ไซส์แหวน ห้าสิบ เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบค่ะ แบบนี้คุณเคยเห็นแน่นอนนะคะ ของพ่อนามีอยู่หนึ่งวงค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะฝังทับทิม ฝังทับทิมเล็กๆๆๆๆๆ เขาไม่ได้ฝังเพชรนะ วงของพ่อนะคะ แล้วก็ หัวนี่จำไม่ได้ แต่ตรงนี้นะสะดุดตาตรงนี้นะคะ วงนั้นนะ แล้วเวลานาพาไปขัดชุบอะไรเงี้ย พลอยมันจะ ดูเด่นดูสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับวงนั้นแล้วก็หน้าตาเหมือนวงคล้ายๆวงนี้ โอ้โห งานโบราณจริงๆเลยนะ โบราณมากๆเลย สี่สิบห้าสิบ ปีมีแน่นอนนะคะ เกิดมาก็เห็นแล้วทรงนี้นะคะ เพราะว่ามะเป็นคนที่ชอบเล่น เครื่องประดับค่ะ ไม่ได้รวยแต่ว่า ใจรักนะคะ ใจรัก นี่สวยนะ ท่านใดที่ชอบงานโบราณหน้าตาโบราณโบราณแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณเคยต้องการอยากได้ มีความชอบฝังใจนะคะ วันนี้เติมเต็มความต้องการของคุณและก็อดีตของคุณให้ไม่เว้าแหว่งด้วยแหวนวงนี้ได้เลยค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจิดจ้าแจ่มจรัสพรีมาโกนะคะ แบรนด์พรีมาไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพชรแบบโอ้โห เจิดจ้ามากๆ คุณเห็นไหมคะ เจิดจ้าสุดๆเลย นี่ น้ำนี่เกิน เก้าสิบเจ็ด แน่นอน เจิดจ้ามากนะคะ เจิดจ้ามากๆ ชิ้นนี้ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่มองหางานแบรนด์ไม่ต้องเข้าช็อปนะ ดูงานหลุดจำนำที่ใหม่ๆ กริบกริบวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักชั่งรวม สามจุดสองแปด กรัม ตัวเรือนเป็นทองขาว ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวนดีด้วย ห้าสิบสี่จุด ห้า นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณว่าโอ้ชอบจังแต่ใหญ่ไป แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้ จะเป็นซิลิโคนไปพันพันพันที่ก้านแหวนนะคะ ทำให้ เล็กลงนะคะ ทำให้ตัวเรือนเนี่ยที่ที่ตรงนั้นอ่ะ คือไม่ได้ไปลด ไม่ได้ไปลดขนาดอะไรนะ แต่ว่ามันจะมีความกว้างมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่ได้ คุณดูเพชรขาวมากเลย ขาวมากไฟฉายเลยอ่ะ นี่ นะ แล้วเพชรนะคะ รวมทั้งหมด หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด กะรัต อันนี้ไม่ได้พูดเอง มีการ์ด มีใบ มีใบมานะคะ มีการ์ดมาจากพรีมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ว่าว่าว่าการ์ดเขาเขียนไว้ว่าอย่างไร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันก่อน เพชรขาวมาก น้ำเกินเก้าเจ็ดอ่ะ ไม่รู้เก้าแปดเก้าเก้าแหละ ไม่รู้นะคะ เขาไม่ได้เขียนมานะ แต่ขาวจั๊วะ จั๊วะจั๊วะคุณดู นี่ แล้ว cutting แบบสุดติ่งอลังการ ใส่ให้ดูหน่อย ห้าสิบสี่จุดห้า โอ้โห ขาวมาก เดี๋ยวจะให้ดูราคาเต็มนะ เนี่ยการ์ดเขา เห็นไหมคะ โอ้ย อะไรจะวิ่งขนาดนี้ อ่า เรามาดูราคา นี่ การ์ดเขาเก็บอย่างดีเลยนะ ดู เก็บอย่างดี ไม่ยับ ไม่นู่นนี่ ไม่สกปรกอะไรเลย นี่ แหวนหน้าตาเดียวกัน นะคะ White Gold สิบแปด เค เพชร Diamond ดับเบิลยู ที น่าจะเป็น Weight Total นะคะ ก็คือน้ำหนักรวม หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด ค่ะ แล้วก็ อาร์ ดี หนึ่ง น่าจะเป็น round cut diamond หนึ่งเม็ดเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็คือ สิบเก้า ตังค์ อาร์ ดี แปด ก็คือ round cut diamond แปด เม็ด ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยว อาร์ ดี แปด ไอ้ อาร์ ดี หก หรือแปดอะ มองก็ไม่ค่อยชัดเลยนะ อาร์ ดี หก นะคะ อาร์ ดี หก ก็จะน่าจะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบแปด ตังค์ แล้วก็ อาร์ ดี หก ตรงนี้อีก สาม สอง หก นะคะ ก็คือโดยรวมแล้ว หนึ่งจุดสองหนึ่งแปด ดูขาวต่ะ โอ้ย เห็นไหมคะ อ๋อ ลืมลืม ลืมให้ดู ราคาเต็มเขาค่ะ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ปีไหน ปี สองพันสิบหก ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาวงนี้ถ้าอยู่ในช็อปก็เกินราคานี้นะคะ แล้วก็วงนี้เนี่ยเขาบอกว่ารับเปลี่ยนหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เกินกำหนดเวลาเขาหรือยังอะไรยังไงนะ เราไม่รู้นะคะ แล้วก็หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลองแกล้งหักดูนะ เก้าหมื่นห้าพัน หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดหมื่นหกพัน โอ้โห แล้ว แล้วนำมาส่งต่อให้คุณนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ชอบไหมอย่างไร โทรมาทักมาได้เลยคุ้มค่ามากๆ สวยกริบ โอ้ย สวยมาก มีตอกแบรนด์ด้วยเดี๋ยวให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง หาก่อน เนี่ยค่ะ พรีมาเจ็ดห้าศูนย์ ดูเพชร โอ้โห cutting นะ เนี่ยคือ cutting สวย สวยกริบ ราคา ราคาเก่าปี สองพันสิบหก เกือบแสนจ้ะ ตายแล้ว นี่เราโชคดีขนาดไหนเนี่ยได้นะ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คุ้มมากเลยอะ คุ้มมากๆกับเพชรกะรัต หนึ่งจุดสอง กะรัต ใบพร้อมการ์ดนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ ขาวสุดๆ คุณขาวประจักษ์เลยค่ะ นี่เป็นต่างหูเพชรเม็ดเดียวจากจูบิลี่นะคะ ชิ้นนี้โอ้โห ราคาเล็กมาก เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งจุดสี่สาม กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แป้นก็ยิงมาให้ที่ เจ็ดสิบสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ยิงนะคะ เจ็ดสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แป้นยิงมาได้ เจ็ดสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สวยงาม แล้วราคาดีมาก สั่งทำใหม่ก็ไม่ได้ แล้วยิ่งเป็นแบรนด์จูบิลี่ไม่มีทางนะคะ ที่คุณจะได้ เจ็ดพันเก้าร้อย แต่ว่าเรารักกันนะ รักกันให้ใจกันค่ะ เงินมาทีหลังค่ะ ให้ใจกันนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เพชรเกสร สองเม็ด สิบตังค์ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะ เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญอันดับหนึ่งนะ สำคัญแหละ แต่ไม่ใช่สำคัญอันดับหนึ่งสำหรับ สำหรับซาร่าจิวเวลรี่นะคะ ความสบายใจมาอันดับหนึ่ง ซื้อของขายของอะไรกันเนี่ย ให้ใจกันค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณดูค่ะ คุณดูว่าเขาทำเนี่ย เขาทำกระเป๋าให้ มีการตัดลายดูเหมือนว่าเพชรใหญ่ เขาใช้เพชรเล็กเป็นการใช้เทคนิคนะคะ เพิ่มความวาว แล้วก็เพิ่มความใหญ่ด้วย การตัดลายที่กระเป๋าสวยน่ารัก เม็ดเล็กๆนะ เม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดเล็กๆ เพราะเพชรเม็ดเล็กๆ รวมกระเป๋าก็อยู่ประมาณนี้ ชิ้นงานเล็กๆ แล้วก็ที่แป้นนะคะ จะมีตอกจูบิลี่อะไรเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวๆๆ เล็กๆนะ เล็กๆ เพราะว่าราคาก็เล็กมากเลย ทำใหม่ก็ไม่ได้ ทำใหม่ค่าแรงก็ สี่พัน แล้ว นะคะ อันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ยัง เจ็ดพันเก้าร้อย รวมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ต้องจ่ายค่าแรง นี่ แล้วก็ค่าแบรนด์ก็หายไปด้วยนะคะ แล้วเราได้แบรนด์อะ โอ้ เลิศ เลิศมาก รักกันนะเนี่ย ให้กันอะ ถ้า แปดพันห้าร้อย นะว่าคุณก็เอานะ แต่นะไม่เอาแล้ว นาขอ เจ็ดพันเก้าร้อย พอนะ ไม่ต้องเยอะ เอาพอแบบ คุณช็อปสนุกนาก็อยู่ได้อะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยค่ะ เพชรสองเม็ดสิบตังค์ อันนี้จะเป็นราคาเขาไม่ได้มีมา เพราะว่าเป็นของพรีเมียมของขวัญนะนะคะ น่าจะเป็นของขวัญคนเจ้าของเดิมน่าจะซื้ออุ้ยหลักไม่รู้เท่าไหร่แต่กว่าจะได้ของแถมเป็นพรีเมียมแบบนี้นะคะ แต่ว่านะไม่ใช่ได้ฟรีมานะนะซื้อมานะคะ เขาก็ให้ในราคาน่ารัก แล้วเราก็มาส่งต่อให้คุณในราคาน่ารัก ซึ่งคุณไม่สามารถผลิตใหม่ในราคานี้ได้ และราคาแบบของแบรนด์ด้วยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย สบายสบาย สนใจทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นจี้เพชรโบราณเพชรวิ้งวับมากเช่นเดียวกันนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นทรงคล้ายๆกับหลามตัดสั้นๆ แปลกดี ปกติเราจะเจออีกอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบพุ่มๆนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนหลามตัดสั้นแล้วก็เป็นกลีบดอกไม้อะสองชั้นนะคะ สวยขาวมากเลยอะขาวมาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ห้าจุดสองศูนย์ กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดกลางตรงนี้นะคะ เม็ดกลางตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ ตังค์ โดยประมาณบริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบขาวมาก เป็นกุหลาบที่ขาวสู้กันเลยกับเกสรนะคะ แล้วคุณดูเกสร คุณดู คุณดูคัตติ้ง คุณดูประกายข้างใน คุณดูแฉกของการตัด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 ของการเจียนะคะ สวยอะ่ะ เห็นไหม แล้วก็ตัวเรือนค่ะ ตัวเรือน นี่ โอ้โห เพชรคือไม่ธรรมดา เนี่ย สุดนะ ด้านหลังค่ะ แบบนี้ งานปาหะเนี่ย เขาเล่นกันในกลุ่มเซเลบนะคะ ยุคที่ว่าเขาเรียกมีจอมพลอะไรช่วงนั้นนะ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ จะเป็นงานของเหล่าเซเลบในยุคที่เป็นอะไรเขามียศจอมพลจอมพลกันนะคะ งานเหล่านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มคุณหญิงคุณนายกลุ่มแบบนั้นนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าจะไม่ค่อยเจอที่โรงจำนำ จะเจอกันที่งานมรดกงานส่งต่อ ประมาณนั้นเลย เพราะว่าอะไรเขาถึงสมัยนั้นเขาถึงเล่นแบบนี้ เพราะว่าเขาเขาเป็นยุคที่อ่าเหมือนยุโรปเขาเล่นสีแบบนี้นะคะ สีขาวแต่เมืองไทยยังผลิตไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเตารองรับความร้อนพันพันกว่าองศา เพราะฉะนั้นช่างไทยก็เลยใช้เงินผสมทองแล้วก็ให้ชิ้นงานออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ งานเหล่านี้ อยู่ในกลุ่มไฮโซ ยุคนู้นเลยเขาเรียกกี่ปีอะนะยังไม่เกิดนะจอมพลจอมอะไรตรงนั้นนะคะ โอเคนะก็สี่สิบแปดแล้วนะยังไม่เกิดเนี่ยเพราะฉะนั้นชิ้นงานเหล่านี้เนี่ยอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีมีแน่นอน ท่านใดที่มองหางานน่ารักราตาราคาดีๆ แล้วก็รูปแบบสง่างามแบบนี้นะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ ข้อมือ love ใครที่มีแหวน love นะคะ ลองพิจารณาสร้อยข้อมือ love วง เส้นนี้ดูวันนี้พูด งงๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนฝนตกหนักมากนอนไม่หลับเลยค่ะ เพราะว่าหนักหนักแบบหนักมาก หนักแบบเราตื่นนะนะคะ ก็เลยนอนไม่อิ่ม <laughs> พูดจาแบบงงๆหน่อยนะคะ ชิ้นนี้โอ้โหน่ารักนะ ใครจะให้หลานนะคะ ลองดูค่ะ แต่บอกหลานด้วยอย่าหยาบนะ เพราะว่าสายสร้อยเขาก็เป็นสายบางๆนะ แต่ก็ไม่ได้แบบบางบาง แต่ก็จัดว่าไม่ได้หนานะคะ ต้องต้องดูว่าหลานเราเนี่ยเป็นคนที่หยาบไหมอะไรไหมด้วยนะ โอเค บางคน เขาเป็นคนเรียบร้อยอะใส่ได้ ตัวเลิฟหนาดีนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สามจุดห้าหนึ่ง กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความยาวคุณไล่ระดับได้ค่ะ เริ่มต้นที่ สิบห้าจุดห้า เซน แล้วก็ยาวสุดไปจนถึง สิบแปดจุดห้า เซน เพชรแท้เหลี่ยมเกสรรวมแล้ว สิบห้า ตังค์ เป็นงานเก๋ค่ะ เป็นงานเก๋นะก็ยังชอบเลย แต่ว่านาเป็นคนที่ ไม่ชอบอะไรที่ติดผิว สร้อยข้อมือใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่กำไลก็ใส่ได้แป๊บๆ แต่ที่ที่ใส่ได้บ่อยเลยก็คือต่างหูค่ะ เป็นคนที่ชอบต่างหูมากๆเลย แล้วเขาว่าคลุมฮิญาบแล้วใส่ต่างหูทำไม คือดูให้ตัวเองสบายใจค่ะ ไม่ได้ใส่เพื่อคนอื่น พอเห็นหน้าตัวเองสวยแล้วก็แบบเออนะ โลกนี้ก็แบบดูดีขึ้นมา <laughs> มีกำลังใจ นี่ค่ะ ความยาวสองเซน นะ สองเซนกว่าๆ นี่ สวย เก๋ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานแบรนด์ด้วยค่ะ Meshery นะคะ นันลอง search เข้าไปดู ใน Google แล้วค่ะ เป็นแบรนด์เนมนะคะ เนี่ยเขาจะ สลักไว้ ตรงนี้นะคะ ถึงว่างานน่ารักแล้วก็มีดีไซน์ค่ะ น่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลย นะคะ น่ารักมากๆเลยอะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็ทักได้เลยวันนี้ห้ารายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ค่ะ บอกเลยน่ารักนะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราเช็คตรงนี้กันก่อนด้วย อ่า สปริงดีค่ะ แน่นดีใหม่ด้วย ใหม่เลยเห็นไหมแน่นเลย น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก น่าใช้ จบลงแล้ว อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ